สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆห้องมะละกอที่น่ารักทุกคนนะคะเราพบกันวันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยที่สิบหกค่ะ เรื่อง กินดีมีสุขค่ะ วันนี้นะคะคุณน้อยจะพาเด็กๆไปรู้รู้จักหรือไปเรียนรู้กันว่า อาหารมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายของเรานะคะอาหารคืออะไร อาหารนะคะก็คือสิ่งต่างๆที่ เรารับประทานเข้าไปในร่างกายของเราแล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเจริญเติบโตนั่นเองนะคะเด็กๆสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะเด็กๆต้องการอาหารค่ะเพื่อ ความเจริญเติบโต และมีพลังงานที่สามารถที่จะไปทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่อง อาหารหลักห้าหมู่ อาหารดีมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารมารยาทในการรับประทานอาหารและก็คุกกิ้งค่ะเด็กๆเดี๋ยวนะคะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูบอกจะมาฝากเด็กๆนะคะว่าเด็กๆวัยอนุบาลวัยไหนคะเด็กๆวัยอนุบาลวัยพวกเรานั่นเองนะคะเด็กๆวัยพวกเราเนี่ยจำเป็นมากเลยค่ะที่ต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะเพื่อไปพัฒนาเสริมสร้าง พัฒนาการทางด้านร่างกายให้เจริญเติบโตสมวัยนะคะ อาหารสำคัญและจำเป็นที่สุดเลยค่ะเด็กๆโดยเฉพาะอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ
อ่าเด็กๆเราจะมาดูกันค่ะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้างนะคะ หมู่ที่หนึ่งค่ะเด็กๆหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าโปรตีน โปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ ไข่ นมถั่วต่างๆนั่นเองค่ะเด็กๆโปรตีนจะช่วยเสริมสร้างร่างกายของเราให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต่อไปเรามาดูหมู่ที่สองกันค่ะ หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะคาร์โบไฮเดรตได้แก่ ข้าวแป้งน้ำตาลเผือก มันนะคะ จะช่วยอาหารหมู่นี้นะคะจะช่วยเน้นให้ พลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะทำให้เด็กๆมีแรงในการเดินการวิ่งนั่นเองนะคะต่อไป หมู่ที่สามค่ะเด็กๆหมู่ที่สามเรียกว่าเกลือแร่ เกลือแร่นั้นได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆเกลือแร่ก็ได้แก่พวก ผักต่างๆค่ะ เช่นกะหล่ำปลีมะเขือเทศแตงกวาแครอทคะน้านะคะจะช่วยให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกัน สามารถป้องกันเชื้อโรคหรือแบคทีเรียที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเรานะคะรวมทั้งบำรุงสายตาของเราด้วยค่ะต่อไปหมู่ที่สี่นะคะหมู่ที่สี่เรียกว่าวิตามินนะคะวิตามินก็ได้แก่พวกผลไม้ต่างๆค่ะเช่น แตงโม ส้มแอปเปิ้ล กล้วยมะละกอสับปะรดและอื่นผลไม้อื่นๆอีกนะคะเด็กๆอาหารพวกวิตามินจะช่วยให้ร่างกายของเราในการขับถ่าย ของลำไส้นะคะหมู่นี้มีประโยชน์มากเลยคล้ายกับหมู่ที่สามค่ะ ต่อไป หมู่ที่ ห้าไขมันค่ะเด็กๆไขมันได้จากไขมันจากพืชและ ไขมันจากสัตว์ค่ะเด็กๆว้าว ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆนะคะไขมันจากสัตว์ส่วนมากจะเป็นไขมันอิ่มตัวนะคะ ไขมันจากพืชจะไม่อิ่มตัวซึ่งจะช่วย สะสมพลังงานเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่สองกันค่ะเด็กๆเด็กๆมารู้จักกับอาหารที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ค่ะ เอ๊ะอาหารอะไรบ้างนะที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ค่ะ ใช่แล้วค่ะอาหารที่มีประโยชน์นะคะเช่น อาหาร ตามหลักห้าหมู่ที่เราเรียนรู้ไปแล้วนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆเป็นอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเติบโตนั่นเองนะคะส่วนอาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วอาจจะทำให้เกิดโทษหรือไม่ให้สารอาหารแก่ร่างกายหรือให้แต่ให้น้อยนั่นเองนะคะเช่น น้ำอัดลม อาหารขบเคี้ยวหรืออาหารที่มีรสหวานจัดเช่นลูกอมช็อกโกแลตนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพื่อสุขภาพร่างกายของเราที่แข็งแรงค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่สามกันค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารกันนะคะ ค่ะเด็กๆ เวลาเราจะรับประทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บนโต๊ะหรือตามสถานที่ต่างๆนะคะ สำคัญเลยเราจะต้องมีอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ เด็กๆทราบไหมมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ มีจาน มีช้อนส้อมนะคะ และก็แก้วน้ำส่วนตัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ช้อนส้อม ต้องจับให้ถูกวิธีค่ะเด็กๆ จับช้อนมือไหนคะ ใช่ค่ะ จับช้อนมือขวานะลูกนะ แล้วก็จับส้อมมือซ้ายนะคะ แก้วน้ำก็เป็นแก้วน้ำส่วนตัวนะคะ และช่วงนี้เวลารับประทานอาหารนะคะ ที่สำคัญเลย ช่วงนี้มีโรคระบาดนะคะ เวลารับประทานอาหารกันในครอบครัวหลายๆคนนะคะ ควรจะมีช้อนกลางนะคะ เพื่อที่ป้องกันเชื้อโรคด้วยนะคะ ไม่ควรนำอุปกรณ์นะคะ เด็กๆในการรับประทานอาหารนี้ไปเล่น หรือใช้แบบผิดวิธีนะคะ เช่น บางคนเรานั่งรับประทานนี้ เอาช้อนเอาส้อมไปเล่นนะคะ เช่นเอาไปเคาะ เคาะจาน เอาช้อนส้อมไปเคาะจาน เคาะแก้วนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะลูก ดังนั้นเด็กๆควรระมัดระวังในการใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ ให้ถูกต้องถูกวิธี และก็สะอาดนะคะ เพื่อเอ่อความปลอดภัยของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อไปเรามาดูนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารกันนะคะ ค่ะเด็กๆ เวลาที่เด็กๆเมื่อเอ่ออนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อ่า เด็กๆมาโรงเรียนก่อนรับประทานอาหาร เด็กๆจะมีการท่องนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารก่อน อ่า ก่อนที่เด็กๆจะรับประทานอาหารกลางวันทุกวันเลยนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมเอ่ยนะคะ อ่า ถ้าใครจำได้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีกี่ข้อมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่ง มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ข้อที่หนึ่ง ไม่คุยกันค่ะ ไม่คุยกันหรือไม่หัวเราะนะคะ อ้าปากกว้างเวลารับประทานอาหารนะคะ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆต่อไปข้อสอง ไม่เคี้ยวอาหารเสียงดัง ขณะที่เด็กๆ เอ่อ รับประทานอาหารนั้น ไม่ควรจะเคี้ยวอาหารให้เกิดเสียงดังนะคะ โดยไม่อ้าปากเวลาเคี้ยวนะคะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วคุณครูเชื่อนะคะ เด็กๆทำได้ ต่อไปข้อที่สาม ไม่ทำอาหารหกเลอะเทอะ นั่นก็คือเด็กๆควรตักอาหาร โดยช้อนนี่นะคะพอประมาณไม่เยอะจนเกินไปให้ล้นช้อนลงมานะคะให้ ร่วงหล่นลงมาก่อนที่จะเข้าปากนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆควรตักอาหารพอประมาณไม่เยอะจนเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปนะคะมารยาทในการรับประทานอาหารข้อที่สี่นะคะก็คือ รับประทานอาหารให้หมดถาดนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆเรียนรู้มาแล้วนะคะในการ ที่เรื่องข้าวนะคะที่ชาวนากว่าจะได้ข้าวมาให้เรารับประทานนั้นโอ้โหลำบากมากแล้วก็ใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะรับประทานอาหารแต่ละครั้งนะคะรับประทานให้หมดถาดเลยค่ะค่ะสำหรับเรื่องที่ห้านะคะการทำคุกกิ้งนะคะ เด็กๆคุณครูจะมี วิธีทำอาหารหรือการทำคุกกิ้งให้กับเด็กๆได้รับชมนะคะในคลิป หน้านะคะเด็กๆคอยติดตามชมนะคะในคลิปต่อไปนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะเด็กๆใครรับประทานได้ครบห้าหมู่เลยยกมือหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วว่าอาหารหลักห้าหมู่เนี่ย จำเป็นและสำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ เพื่อที่จะไปพัฒนาเสริมสร้างร่างกายของเราให้เจริญเติบโตแข็งแรงนั่นเองค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ